บทที่สอง สัตว์อบายระบาดธรรมชาติลงทัณฑ์ สันติภาพถูกทำลาย หากจะกล่าวถึงความสำคัญของมนุษย์ที่แท้จริง หมายถึงผู้มีใจสูงด้วยธรรมะนั้น จักเป็นประชากรที่มีคุณภาพ แน่นอนหากอัตราประชากรชั้นดีเหล่านี้ มีจำนวนหนาแน่น หรือมีมากณที่ใด ที่นั่น ย่อมสงบสุขร่มเย็น ปัญหาความวุ่นวายเดือดร้อนต่างๆย่อมหมดไป แต่น่าอนาถผู้คนในยุคนี้ มีความเป็นมนุษย์จำนวนลดน้อยลงไปทุกทีจนน่าวิตก เพราะมองไปทางไหนก็มีแต่คนที่ใจต่ำ เป็นสัตว์อบายภูมิในร่างมนุษย์ครองความเป็นใหญ่ และกำลังขยายอิทธิพลมากขึ้นโดยมีไปทุกถิ่นที่ หรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้ในขณะนี้ ดังนั้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่โลกจึงน่ากลัว เพราะเต็มไปด้วยประชากรขยะรกโลกที่เห็นผิดจิตต่ำ เห็นแก่ตัวระบาดทั่วกัน ซึ่งต่างก็พากันไม่เอาธรรมะ ละทิ้งศีลธรรมจรรยา หลงบ้ามัวเมาแต่ยาเสพติด อบายมุขหลงกามสุขจนเอารัดเอาเปรียบ ทำทุจริตทำลายความเป็นธรรม ล้างผลาญธรรมชาติไปทุกหนทุกแห่ง ทำให้เกิดปัญหาชีวิตคิดสั้น ฆ่าตัวตาย และนานาวิกฤต รุนแรงตามมาเป็นว่าเล่น ส่งผลทำให้เศรษฐกิจล่มจมทั้งระบบ ผู้คนอดอยากข้าวยากหมากแพง เกิดการปล้นสะดมเบียดเบียนเข่นฆ่ากัน จนเป็นอนาธิปไตย ไม่เคารพกฎหมายกติกา มีการละเมิดข้อตกลงร่วมกันอยู่ร่ำไป นำไปสู่ความขัดแย้งวิวาทบาดหมางแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายถือพวกถือค่ายขยายวงกว้างออกไปทุกที กลายเป็นสงครามเพื่อแย่งชิงอำนาจ เพื่อสนองลัทธิความเชื่อของตน และเพื่อผลประโยชน์ที่ตะกละอยากได้ ขณะเดียวกันก็มีการสร้างอาวุธร้ายแรง ทั้งนิวเคลียร์สารพิษและชีวภาพ สั่งสมเอาไว้ข่มขู่ ทำลายล้างกัน หรือเอาไว้แอบทดลองบ่อนทำลายกัน โดยเอาชีวิตเพื่อนมนุษย์เป็นเดิมพัน ก่อให้เกิดภัยพิบัติที่แสนหฤโหดรุนแรง วิปริตผิดธรรมดาซ้ำเติม เกิดโรคระบาดร้ายแรงชื่อใหม่ๆนานาชนิด ผลาญฆ่าชีวิตล้มตายดุจใบไม้ร่วง ป่วนปั่นให้คนทั้งโลกเกิดโกลาหลแตกตื่น พากันสะดุ้งหวาดกลัว หรืออื่นๆที่อาจจะตามมาอย่างไม่คาดคิด ความจริงเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้ มันเป็นวิบากกรรมจากฝีมือของคนชั่ว ที่ขาดความเป็นมนุษย์ทั้งหลายกระทำเอาไว้ส่งผล ทำให้ผู้ไม่รู้เรื่องด้วย พลอยรับเคราะห์กรรมตามๆกัน จะทำไฉนกันได้เล่า ในเมื่อเขากับเราต่างก็อยู่ในฐานะเป็นเพื่อนร่วมโลกกัน และในเมื่อเพื่อนของเราทำความผิด เราเองเลยต้องพลอยมีความผิดในฐานที่ไม่ตักเตือน ไม่ยับยั้งไม่ให้เขาทำความชั่ว หรือไม่ชักจูงดึงเขาเข้าหาธรรมะ เพื่อพัฒนาให้ใจสูงเป็นมนุษย์โดยทั่วกัน ดังนั้น มันจึงเสมือนเป็นบทลงโทษ หรือเอาคืนของธรรมชาติก็ว่าได้ แม้หากสำนึกตัวได้ รู้จักคิดเป็นบ้างก็จะเห็นว่า นี่แค่เป็นการตักเตือนของธรรมชาติเบาๆเพื่อให้คนละโลกทั้งปวง เลิกหยุดหลงทางแล้วหันกลับมาปรับปรุงตัว รู้จักตักเตือนกัน ชักจูงกันเข้าหาธรรมะ พัฒนาความเป็นมนุษย์ให้เกิดมีเกิดเป็นจนงอกงามแพร่หลาย แผ่ตระการออกไป เพื่อยับยั้งกำจัดหายนะภัย และช่วยกันคุ้มครองโลกให้อยู่รอด ก่อนที่มันจะบรรลัย หรือย่อยยับไปมากกว่านี้ จนแก้ไขอะไรไม่ได้ นั่นหมายความว่า เราต้องหันมาร่วมมือกัน กำจัดอุปสรรคต่างๆที่ทำให้มนุษย์ไม่เป็นมนุษย์ แล้วยอมรับที่จะแก้ไขร่วมกัน ด้วยสูตรที่ตกผลึกสังเคราะห์ได้จากบทเรียนที่ผิดพลาด เพื่อสรรสร้างโลกใหม่ และคนละโลกใหม่ ที่เป็นพันธุ์ดี มีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพียบพร้อม เมื่อนั้น สันติสุขสันติภาพแท้จริง ที่โหยหาก็จะตามมา ซึ่งการที่จะทำได้หรือไม่ได้แค่ไหนก็ค่อยว่ากัน เพราะเรื่องนี้มันใหญ่โตนัก ต้องค่อยทำค่อยปรับกันไป ตอนนี้ที่สำคัญ เราพิจารณามองเห็นอุปสรรคชิ้นมหึมา ที่ขวางทางความเป็นมนุษย์กันหรือยัง พอจะมองกันออกไหม มันก็อยู่ที่ตัวเราทุกคนนั่นแหละ คือความไม่รู้ หมายถึงความไม่รู้เท่าทันธรรมชาติของความเป็นสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ที่เป็นมนุษย์ ไม่รู้ว่ามนุษย์คืออะไร ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม หรือเพื่ออะไรทำนองนี้ จึงปล่อยชีวิตเพลิดเพลินไปตามสัญชาตญาณแห่งความเห็นผิด ว่าเป็นอัตตาเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน หลงยึดมั่นถือมั่นอัตภาพที่ได้มา ตามธรรมชาติว่าเป็นตัวตนเราเขา อย่างเหนียวแน่นมืดมน เอาแต่ชูธงอัตตาร่าไม่มีปล่อยวาง ทั้งทั้งที่ไม่รู้จักความจริงของมันเลย นี้อย่างหนึ่ง และความไม่รู้เท่าทันธรรมชาติของความเป็นโลกหรือภพอาศัย อันหลากหลายไปด้วยทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ให้ทั้งคุณประโยชน์และโทษภัยอันน่าสะพรึงกลัว ไม่รู้ที่จะเผชิญหน้าวางตัว หรือจะจัดการกับมันอย่างชาญฉลาด โดยไม่ให้เกิดโทษทุกภัยอย่างไรนี้อีกอย่างหนึ่ง จัดว่าเป็นอุปสรรคหลักตามวิถีธรรมชาติที่เกิดขึ้นก่อน ดังนั้นเมื่อไม่รู้ดังกล่าว จึงเป็นการง่ายแก่การเข้าไปติดกับดักสิ่งประดิษฐ์ปรุงแต่งทางใจ ที่สร้างขึ้นจากจินตนาการของตน บนกระแสความเชื่อตามความเห็นผิด ว่ามีว่าเป็นอัตตา ที่วิวัฒนาการสืบๆกันมาทุกยุคสมัย ซึ่งก็ทำให้เกิดมีลัทธินิยมตามมาอย่างหลากหลาย แต่ที่มีบทบาทสำคัญเพราะมีอำนาจบาตรใหญ่ ทำให้มนุษย์เสียชาติเกิด ต้องกลายเป็นคนบาปหนา เพราะสร้างความเสียหายหรือผลกระทบให้แก่โลกอย่างใหญ่หลวง ที่ชัดเจนตลอดมามีสองลัทธิดั้งเดิมได้แก่ อุเฉททิฏฐิ ลัทธิที่เห็นผิดเพราะเชื่อว่าชีวิตเป็นตัวตนแบบขาดศูนย์ เกิดจากการสืบพันธุ์กันตามธรรมชาติตายแล้วก็แล้วไป ไม่มีอะไรหลังความตาย จึงไม่เชื่อกฎแห่งกรรมปฏิเสธบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ โอปปาติกะ สัตว์ที่เกิดผุดขึ้นโตเต็มวัยใหญ่เต็มตัวทันใดเช่นเปรตเทวดา แม้มรรคผลนิพพานหรือผู้บรรลุธรรมก็ไม่มีทั้งนั้น นี่เป็นหลักการของคนที่ไม่เอาศาสนาใดๆทั้งยังไม่ยอมเข้าไปศึกษาพิสูจน์อีกด้วย มีแต่มุทะลุเอาตัวเองเป็นใหญ่ จัดเป็นพวกอัตตาเชิงเดี่ยวซึ่งเกิดจากความไม่รู้เท่าทันธรรมชาติ ความเป็นสัตว์ความเป็นมนุษย์ดังกล่าวนั้น แล้ววิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนตกผลึกออกมาเป็นเช่นนั้น และหรืออีกอย่าง สัสตทิฏฐิ ลัทธิที่เห็นผิดเพราะเชื่อว่าชีวิตเป็นตัวตนแบบเที่ยง เกิดจากพระผู้สร้างหรือพระเจ้าที่เข้าใจเชื่อเอาเองว่าเป็นสิ่งเที่ยงแท้เป็นผู้สร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบมนุษย์ว่าจะจงรักภักดีต่อพระองค์เพียงใดแค่ไหนหรือไม่ ใครสอบผ่านก็จะได้รับบำเหน็จรางวัล มีชีวิตนิรันดร อยู่ร่วมแดนสวรรค์กับพระองค์ภายหลังความตาย นี้เป็นหลักการของศาสนาเทวนิยมส่วนใหญ่ ที่เห็นกันอยู่โดยทั่วไป จัดเป็นพวกอัตตาเชิงซ้อน ซึ่งเกิดจากความไม่รู้เท่าทันธรรมชาติความเป็นโลกหรือภพอาศัยของคนยุคดึกดำบรรพ์ จึงตื่นกลัวภัยจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆแล้วจึงวิวัฒนาการมาเป็นความเชื่อว่า มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังเรื่อยมา จนตกผลึกออกมาว่า สิ่งนั้นเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งหรือพระเจ้า ก็แลทั้งสองลัทธินี้ หรือลัทธิใดก็ตาม ที่ไม่ได้นำมากล่าวไว้ในที่นี้ หากยังมีทัศนะผิดผิดบนความเชื่อที่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามีว่าเป็นอัตตาตัวตนอยู่แล้ว แน่นอนย่อมไม่เป็นไปเพื่อการขัดเกลาเผาอัตตา หรือชำระความเห็นแก่ตัวออกไปทั้งสิ้น มีแต่จะส่งเสริมผู้ไม่รู้อยู่แล้ว ให้เกิดอัตตาสั่งสมมากยิ่งขึ้น ซึ่งเท่ากับเป็นการเพิ่มพูนกิเลสความเห็นแก่ตัว ให้ทวีความรุนแรงตามไปด้วยนั่นเอง โดยเฉพาะสองลัทธิใหญ่ดังกล่าว เขาจะถือว่าการเกิดเป็นมนุษย์มีครั้งเดียว จึงยอมเป็นทาสกิเลสแสดงความเห็นแก่ตัว เพื่อให้ได้มาซึ่งกามสุข หรือกินกามเจ็ดกันอย่างเต็มที่ กล่าวคือ ที่เชื่อที่เห็นว่าขาดศูนย์ก็ย่อมหลงอยากได้พัสดุกาม มาสนองอัตตาอย่างหน้ามืดตามัว เพราะกลัวว่าตายแล้วจะไม่ได้เสพ ที่เชื่อที่เห็นว่าเที่ยงก็ย่อมหลงอยากได้พัสดุกามมาสนองอัตตา อย่างเมามันไม่แพ้กัน ทั้งนี้ก็เพื่อจะสนองพระประสงค์ของพระเจ้า ที่อุตส่าห์สร้างมา จึงไม่ยอมให้เสียเที่ยว และคิดว่าเป็นการเอาใจที่สุดยอด จึงมักจะอ้างกันว่าทำเพื่อพระเจ้า เช่นแสวงหากามบำเรอตนก็อ้างว่าทำเพื่อพระเจ้า ลามปามไปจนถึงทำสงครามหรือรุกรานชาติอื่นเป้าหมายแท้จริงก็เพื่อหาผลประโยชน์ต่างๆใส่ตน แต่ก็อ้างว่าทำเพื่อพระเจ้า และมีหลายครั้งที่บ้าคลั่ง เพราะต้องการแผ่จักรวรรดินิยมพระเจ้าของตน เข้าครอบครองโลกเป็นต้น ซึ่งลัทธิเห็นผิดอันเกิดจากจินตนาการทั้งสองดังกล่าวนี้ จะเป็นอุปสรรคที่เกิดตามมาภายหลัง อันมีความแข็งเหนียวและแน่นหนามาก ยากที่จะกำจัดให้หมดสิ้นไปได้ เพราะมันได้หยั่งรากลงลึก ถึงขั้นกินความคิดของคนส่วนใหญ่ ที่งมงายถือสืบกันมานาน จนทำให้กลายเป็นกลุ่มผลประโยชน์ใหญ่ ที่มีอำนาจอิทธิพลครอบงำโลกไปแล้ว นี่คืออุปสรรค อันเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ ไม่สามารถที่จะฝึกตนพัฒนาทางจิตวิญญาณได้ กลับเจริญเติบโตฝ่ายเดียว เฉพาะทางด้านวัตถุ อันเป็นเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่มาแรง จนกระทั่งลัทธิเทวนิยมที่อ้างว่า อะไรอะไรก็พระเจ้าสร้างต้านไม่อยู่ เลยจำต้องยอมรับเพื่อความอยู่รอดอย่างแกมโกงว่าเป็นเพราะพระเจ้าดลบันดาลอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นหากจะอุปมาสภาพการที่เป็นอยู่ เปรียบเสมือนเป็นร่างแห่งความเป็นมนุษย์ของโลกเราในขณะนี้ ก็จะดูแปลกพิลึก เพราะความไม่สมประกอบครบพร้อม อาจเหมือนตัวสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งก็ว่าได้ ซีกหนึ่งด้านวัตถุเจริญก้าวหน้าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แต่อีกซีกหนึ่งด้านจิตวิญญาณ กลับผอมแห้งแรงน้อย เหลือแต่กระดูกน่าสมเพชจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนั้น มันสะท้อนให้เห็นถึงตัวบุคลากรผู้นำทุกระดับ และระบบการเมืองการปกครอง การศาสนา การศึกษาส่วนใหญ่ของโลกว่า ยังงมงายตกอยู่ในเงื้อมมือมาร มาโดยตลอด ทำให้ระบบแห่งความดีงามคือศีลธรรมจริยธรรม หรือกฎหมายข้อตกลงที่บัญญัติกันขึ้นมา เพื่อความผาสุกสันติภาพนั้น ไม่มีความหมายที่จะเป็นไปได้ และมักจะล้มเหลวไปในที่สุด นั่นเป็นเพราะ มันตั้งอยู่บนรากฐานของความเห็นผิด หรืออุปสรรคทั้งสองดังกล่าวมา สมดังพุทธพจน์ที่ว่า มิจฉาทิฏฐิ ปรมานิภิกขเววัชชานิ ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นผิดนั้นเป็นยอดแห่งโทษดังนี้